ออก
ออกออกออกมาแล้
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมที่กำลังครับดูนะครับว่าแม่เหลืองทองลงน้ำแดงแม่เหลืองทองลงน้ำแดงเปิดใบพายแล้วเปิดใบพายแล้วเจอกับรุ่งสุริยารุ่งสุริยารุ่งสุริยาเอาละโว้ยรุ่งสุริยาอัดเต็มที่แล้วอัดเต็มที่แล้วกสองก็ต้องการเพราะแชมป์กสองก็ถือว่ามีศักดิ์มีสีมีเกียรติเหมือนกันเอาละโว้ยรุ่งสุริยาไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่อยากให้แม่เหลืองกอคอไม่อยากให้เหลืองกอคอรุ่งสุริยาตีหนีตีหนีพอผ่านมาประมาณแปดสิบเมตรก็เริ่มคุมสถานการณ์เริ่มจะคุมสถานการณ์แล้วหันไปมองเหลืองทองหันไปมองเหลืองทองพร้อมกับตะโกนว่าว้าวคุมไว้หมดแล้ว
ว
หัวแล้วไม่รู้ไม่รู้ครับดูที่ว่ารุ่งสุริยาเรือดังเรือดีจากลุ่มน้ำโขงจังหวัดหนองคายครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีระเบิดเธอเถิงหรือไม่ไหนเมื่อเรือดังเรือดีจากเสาให้เสาให้สระบุรีในหนามว่าแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองล่องน้ำแดงยังพายตามอยู่ยังพายตามอยู่แต่ว่าจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาละเว้ยแม่เหลืองทองจะทันหรือไม่ทันรุ่งสุริยาเป็นผู้ให้คำตอบรุ่งสุริยาเริ่มงัดเต็มที่โชว์ฝีพายให้สุดๆเลยรุ่งสุริยา
เอาละรุ่งสุริยาก็พายไปไอ้ถึงเส้นชัยไอ้แม่เหลืองทองแม่เหลืองทองต้องพายไอ้ถึงเส้นชัยนะครับพายให้ถึงเส้นชัยเมื่ออยู่ที่กรรมการฝ่ายเทคนิคพิจารณาเอาแล้วว่าเหลืองทองออกจะทำได้หรือไม่ได้แต่ว่ารุ่งสุริยานั้นได้แน่นอนแล้วก็พายหนีเข้าเส้น
ไทย
ชัย